วันนี้คุณยายพาทำขนมขี้มัน ขนมโบราณหาทานยาก หอมหวานมันอร่อย เป็นขนมทางภาคใต้ มีแฟนคลับขอมา คุณยายทำให้ดูค่ะ นำหัวกะทิ 500 กรัม มาเคี่ยวจนกะทิแตกมันค่ะ เคี่ยวจนกะทิมีสีเหลืองทอง เขาก็จะออกรสชาติหวานนิดๆ มันๆ นะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ มาเตรียมในส่วนของแป้งกวนนะคะ เราจะใช้กะทิ 500 ml แป้งข้าวเจ้า 120 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 20 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 150 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ ผสมให้แป้งกับน้ำตาลละลาย พอแป้งกับน้ำตาลละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำลงไปใส่กระทะ แล้วก็กวนจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ กวนด้วยไฟกลางค่ะ กวนบ่อยๆ นะคะ เขาจะได้ไม่ไหม้ที่ก้นกระทะค่ะ พอแป้งสุกเขาก็จะเริ่มกวนยากนะคะ ให้เรากวนแบบถี่ๆ แบบที่คุณยายกวนเลยค่ะ พอแป้งสุกแล้วเราก็จะตักมาใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้ปุ้ยใส่เป็นถ้วยตะไลค่ะ หรือจะใส่ถาดสแตนเลสแล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวก็ได้นะคะ ตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมก็น่ากินค่ะ รสชาติจะออกหอมหวานมันอร่อยนะคะ นี่เป็นการกินขนมขี้มันครั้งแรกของปุ้ยเลยนะคะ เพิ่งเคยได้ยินชื่อค่ะ แต่รสชาติอร่อยมาก รสชาติแปลกใหม่ หอมหวานมันอร่อย ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ